สวัสดีครับพี่ๆน้าๆอาจารย์ทุกๆท่านครับวันนี้ ดูบรรยากาศ ฝนละลืมครับมาต่อนกเขา มาต่อเจ้าคากทิ้งไว้ครับนี่ผมต่อทิ้งไว้นี่มันเป็นไม้ที่ 3ครับได้ยินเสียงเรียกเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวคูครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ผมมาใส่นกขุมนะครับวันนี้แต่ฝนลิ้นๆครับก็พอได้ตัวอยู่ครับนกขุมครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพาปล่อยไปดูเจ้าคากกันครับ เสียงเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวคูครับ โอ้ยฝนละลืมครับน่า เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวคูแล้วก็เงียบไปครับ มีนกเสียงน้อย ก็เสียงกลางครับ มาลบอยู่ครับ มาลบอยู่แต่ผมไม่ได้นี่เนาะผมใส่นกขุมอยู่นู้นครับ ผมใส่นกขุมอยู่ฟากนู้นครับได้ยินเสียงเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวคูครับ รอไปดูกันครับว่าจะหมานไหมครับ โอ้ย ไม่มันเงียบที่สังเกตนะครับตามหลักมันต้องมีขันโยนดึงอะไรดึงครับ นี่ครับผมใส่ไปต้นนู้นนะต้นกลางเนี่ย ฝนละลืมครับ ป่ากระโพดครับต่อนกขุมครับได้6ตัวแล้วครับนกขุม วันนี้จะมาดูเจ้าคากันครับมันเงียบๆผมก็ใส่ยัดสุกฝนมาเฉยๆครับ เห็นฝนมันตกเนาะ ไม่นกมันเงียบๆพี่สังเกตครับ ไอตัวดีขนาดไปแล้วนี่ครับ ไม่มีตัวนี้ผมใส่ไปนี่ครับนี่ขันเสาผมครับ ขึ้นเย่ๆทิ้งไว้ครับ เฮ้ยมองไม่เห็นเป็นเงียบครับ มองไม่เห็นนกเอี้ยง โอ้มีเสียงดินครับมาหน้าบู๊ย เจ้าคากจัดอีกนกอะไรนกเอี้ยงโอ้นกเขาครับ นี่ครับนี่ครับนานานี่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 นกเขาครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ เห็นไหมเนี่ยกล่องผมเนี่ย เดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูครับ ต้องซูมครับ นกเขาครับคิดว่าแต่นกเอี้ยงโอ้ย โทรศัพท์ก็สัมผัสไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูครับแป๊บนึงครับ ขอตั้งกล่องกันเด้อครับ เอาลงมาให้ดูครับ เจ้าคากจัดไหนอีกแล้ว ดินแรงอะไรลูก ตัวไหนเนาะแม่ในตัวเสียงกลางวะ คาก ทอนน้อยแม่อีกแล้ว ไหนวะเนี่ย คาก นะครับน่าติดคอนแน่ๆแล้วครับ คอนแน่ๆครับ นี่ครับให้ดูตัวตนครับไม่รู้เป็นนกเสียงไอตัวเสียงกลางหรือตัวเสียงหน่อยครับนั่นน่ะ นี่โอ้ดูลายตัวครับ ลายตัวครับนี่เจ้าคากครับ ไปจะพาไปตรงมอไซค์ครับ ไปดูมอไซค์กัน ยามฝนละลืมครับว่า ฝนละลืมครับฝนตกละลืมแฉะครับ แต่ก็ ทำไงได้ครับพอฝนตกละลืมก็ไม่ได้ไปทำงานเนาะก็มาจัดนกเขาแล้ว นกเขามาด้วยครับเวลามาต่อนกขุมนกเขามันชอบ เกี้ยวเกี้ยวครับเลยต้องเอามาสองอย่างครับเลยผัดพาดทิ้งๆไว้ครับ ฟุกเฉย <laughs> ไม่รู้ว่าเสียงตัวไหนด้วยครับ แต่มีเสียงน้อยก็เสียงกลางครับ ไม่รู้เป็นตัวไหนตรงนี้ผมเคยมาใส่แล้วครับมาเคยเข่าไอ้เจ้า เจ็ดไฟครับ แต่ไม่ติดครับ มีสูครับนานนะครับ โอ้ เดินต่อนกคุมกับหอบเลยครับ เดี๋ยวปลดลงมาให้ดูครับ ดูตัวตนกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยว มันหมานครับมันหมาน นะ เห็นไหมครับ นี่ครับแล้วลองไปดูกันครับ ตัวไหนเนาะขากนี่ นี่ตัวเสียงกลางเถอะลูกเนาะ ติดนานยังเนี่ย เสียงเลี้ยวเรียกเดี๋ยวครูเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวครู ดีๆลูกเดี๋ยวขาหัก แต้มที่5ของไอ้เจ้าคากแล้วครับ ของปีนี้ครับ เขามาปีนี้แต้มที่5แล้วครับติดต่อเนื่องกันเลยครับ โอ้ลายตัวดีครับ โอ้ยปีไม่ได้หรอ ปีนเข้าไปไงเนี่ยโอ้ ติดคอนแน่ๆเลยครับนั่นน่ะเอ้ยนี่ แน่กับเปียกครับ ดูตัวตนดูลายตัว จมูกกันครับ นี่ครับ ลาย หางสั่นๆครับ เป็นไงเนาะหางสั่นๆนี่ เก็บตูดหางครับหางแต่แข็งครับ นับหางครับ1 2 4หางนกกำลังรัดเลยครับ5 6 7 8 11 12 12 เซนครับ มันจะเป็นนกตัวผู้ตัวเมียครับ สะพายก็ใหญ่ๆครับ อย่างนี้ครับ ใส่นกไม่ได้เฝ้าครับ จากจะเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ โอ้ ถอนปีกดูครับ ดำๆอยู่ครับ เนี่ย แต่ทู่ๆครับ ถอนดูหางนะครับ พ่อตาพาทำครับ <laughs> ตูดกระเชิงแหลมเลยครับนั่นน่ะ เนี่ยคากอะ คากอะ สงสัยจะติดนานแล้วครับ ไม่คากแต่งตัวเฉยครับ เอาคากอะ คากคู่ นี่ครับ โอ้ ลายตัวกระเชิงสวยอยู่ครับ ดู แข้งธรรมดาครับ ก้อยผ่านครับ ก้อยน่าจะเป็นก้อยนกตัวผู้เลยครับ ก้อยเชี่ยใหญ่ครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็มาใส่นกขุมเนาะ ตัวเอานกเขามาใส่เลยครับ อุ้ย หลังให้มันด่างๆครับนั่นน่ะ นี่ครับ วันนี้ก็ขอฝากนั้นน่าช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับเนาะ นาๆท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่มาช่วยกดติดตามนะครับ ผมก็ยังไม่นี่เท่าไรกับการตัดต่อคลิปลง YouTube เนาะ ก็ฝากเลยครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ผมกับเจ้าข้าก็ฝากกันหน้าไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไม่รู้จะมีคลิปต่ออีกไหม ก็วันนี้ก็ลาหน้าไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ